ลำกาครับลำกาลำกาครับลำกาซอยแปดออกปากทางตูป่าครับคันนี้กระเป๋าหล่อนะครับไปไหม ลำกาครับลำกา
ตะเดียวนั่นไงสองแถวจอดอยู่ขับไปเลยลูก
สองแถว มันจะมีเงินเหรอครับคุณแม่
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ไปเถอะนะเชื่อแม่เร็วรถจะออกแล้ว
ครับครับคุณแม่
ไม่มีนะครับเราอย่ามาเสียใจล่ะ เฟี้ยวไปเลยลูกพี่ไม่มีแล้วไป
เดี๋ยวแบกเลยลูก
ครับ เฮ้ย คุณแม่ครับมันชนแล้วครับ
รถหรูของฉัน
นี่ลุงไม่เห็นเหรอว่าข้างหน้ามันมีรถเนี่ย
เออผมขอโทษครับผมไม่นึกว่าคุณจะเบรก
นี่
หาว่าผมแกล้งเหรอคุณแม่ครับแจ้งตำรวจเลยครับ
ได้ได้
คุณแม่ขึ้นมาทางนี้ดีกว่าค่ะ
คุณแม่ครับโทรติดหรือเปล่าครับ
ไม่ติดสายไม่ว่างเลยลูก
เออโทษนะคะ รอยนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะ รอยนี้มันเหมือนรอยเก่าเลย ลุงคะ
อะไรเหรอลูก
ตอนชน ลุงมั่นใจหรือเปล่าคะว่ามันชนจริงๆ
ลุงก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกลูกแต่มันกระชั้นลุงก็เลยต้องเหยียบเบรก
ที่หนูถามเพราะหนูคิดว่ามันไม่ชน
คุณแม่ทำไงดีคะ
แม่ครับ
อยู่เฉยๆก่อน แม่มีวาทศิลป์ศิลปะในการเปล่งวาจา เดี๋ยวแม่จัดการเอง นี่ มานี่สิ หน่อยทำเป็นรู้ดี คนหนึ่งก็มีปัญญาแค่ขับรถสองแถวอีกคนหนึ่งก็มีปัญญาแค่ได้นั่งสองแถว โธ่เอ้ยทำไมฉันจะต้องให้ค่าพวกแกด้วย
เอ้าป้า มาดูถูกพวกผมทำไมครับ มีรถหรูแล้วมันยังไงมันดูสูงนักเหรอครับ
ไอเด็กกระเป๋ารถมานี่สิ
ไม่ไปครับ
ตั้งแต่หัวจดเท้าฉันตีค่าแกยี่สิบ ไอ้คนขับรถฉันตีค่าแกสามสิบ ส่วนตัวเธอฉันตีค่าให้เต็มที่เลยสามสิบห้าบาท รวมรวมแล้วยังซื้อล้อแม็กรถฉันไม่ได้เลย <laughs>
ฮัลโหลคุณชัด รถที่เอาไปเปลี่ยนป้ายทะเบียน ทะเบียนอะไรนะ โอเค
จ่ายมาสองหมื่นแล้วต่างคนต่างไปเดี๋ยวฉันเรียกประกันของฉันเอง
เอ่อ โทษนะคะ รถคันนี้ของคุณเหรอคะ
ก็ใช่นะสิหรือว่าเธอคิดว่าฉันป่าโป่งมาได้ เอาเร็วรีบจ่ายมา
ลุง ลุงไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวหนูเอาเงินมาให้
โอนได้ไหมครับ
ได้ แหมขับรถสองแถวรู้จักการโอนด้วยนะแกเนี่ย
อยู่ดีๆ ก็ได้เงินตั้งสองหมื่น
เป็นเพราะวาทศิลป์การเปล่งวาจาของแม่
เมื่อเช้าหนูตกใจมากเลยนะคะคุณแม่ นึกว่าจะทำให้พี่เดี่ยวตกงานซะแล้ว
ไม่ตกหรอกลูก
ทีหลังห้ามเอารถลูกค้าไปขับเล่นอีกนะบีม
พี่เดี่ยว หนูถอยรถชนกำแพง
บีม นี่มันรถลูกค้านะ ไม่น่ากลับมากินข้าวที่บ้านเลย โอ้ย
เกิดเรื่องอะไรขึ้นบีมเดียว
คุณแม่ หนูเอารถลูกค้าพี่เดี่ยวไปถอยชนมาค่ะ
คุณแม่ดูลูกสาวคุณแม่สิครับ หาเรื่องให้ผมตกงาน
ทำไงดีคะคุณแม่
ไม่เป็นไรแม่มีวิธีแต่เดียวเอารถออก
สุดยอดเลยครับคุณแม่
รถที่ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนมีปัญหาเหรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับคุณลูกค้า
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออคุณแม่ครับ
คุณคะ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วพวกเราก็พร้อมจะรับผิดชอบค่ะ
รถไม่ใช่ของผมหรอกครับ เป็นของเจ้านายผม ไม่รู้ท่านจะว่ายังไง
เหรอคะนั้นฉันขอคุยกับเจ้านายคุณหน่อยได้ไหมคะ เพราะฉันมีวาทศิลป์ศิลปะในการเปล่งวาจา เชื่อว่าสามารถพูดกับเจ้านายคุณได้ แน่นอน
นี่ไงครับคุณออมเจ้านายของผม
เจ้านายคุณแม่
ไม่เป็นไรลูกแม่
หยุดเลย ฉันว่าพวกคุณทั้งสามคนรวมกัน ยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่ามนุษย์เลย
พวกเราขอโทษนะคะ
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่องเงินพวกเราจะคืนให้ค่ะ
พวกคุณต้องคืนอยู่แล้ว และฉันก็จะทำเรื่องที่ศูนย์เปลี่ยนรถใหม่ เพราะมันเกิดจากความผิดพลาดจากพนักงานของเขา
แบบนี้ผมก็ตกงานสิครับคุณแม่
คุณแม่ พี่เดี่ยวตกงานแล้วแบบนี้ใครจะหาเลี้ยงเราล่ะคะ
นี่แหละที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน ตัวเอง ทำไมตัวเองต้องนัดมาเดินเล่นที่นี่ด้วยล่ะไปห้างไม่ดีกว่าเหรอ
ก็แถวนี้มันใกล้ที่ทำงานคุณพ่อเขาจะได้ถือโอกาสให้ตัวเองทำความรู้จักด้วยไง
อ๋อ คุณแม่ ตัวเองหาที่ซ่อนก่อนแล้ว เข้ามาหลบในนี้ก่อน
หลบทำไมตัวเอง
รถคันนั้น รถคันนั้น ฮะ ตามมาที่นี่ด้วยเหรอ หลบก่อนแล้ว
เข้ามาลูกมา
ค่ะคุณแม่
ออม
คุณแม่
พี่ออม
ออมแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
แม่ของออมเหรอ
แล้วดูพี่ออมสิทำไมแต่งตัวทุเรศแบบนี้
เออคือว่า หนูมาธุระแถวนี้ค่ะคุณแม่
ธุระ ธุระอะไร หรือว่า จะรับผู้ชายคุณแม่
แม่ว่าพี่สาวหนูเขาคงไม่กล้าหรอกใช่ไหม
เออ ค่ะ
เจอก็ดีแล้ววันนี้แม่นัดแขกสำคัญไว้ด้วยเขาเป็นถึงเจ้าของโรงแรมนี้
คุณแม่ แต่พี่ออมเขาแต่งตัวแบบนี้ มันขายขี้หน้าเขานะคะ
บีม พี่ก็ไม่ได้แก้ผ้าโชว์ใครเขานี่
หยุดเลย แกต้องดูน้องเป็นตัวอย่าง ผู้ดีตั้งแต่หัวจดเท้า สวยเหมือนแม่ทุกกระเบียดนิ้ว
ค่ะ
ไปบีม
ค่ะคุณแม่
ขอบใจจ้ะท่านประเสริฐมาหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ มาแต่ลูกชายของท่านค่ะ
อุ้ยกุญแจรถตก
ตรงไหนคะคุณแม่
ไม่รู้เหมือนกันลูก
อ๋อ อยู่นี่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ จะสั่งอาหารเลยไหมคะ
บีมหิวหรือยัง
ยังไม่หิวค่ะ
งั้นเอาแค่น้ำเปล่ามาก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
ออม
ขึ้นมาทำไม
เมื่อย
ลงไป
จริงๆแล้วแกน่าจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้นะออม เพราะถ้าขืนแกอยู่ในสภาพนี้คนรวยๆที่ไหนเขาจะมาขอแกเป็นแฟนฮะ
หนูจะไม่แต่งงานกับคนรวยค่ะ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้เป็นคนดี
โอ้ยพี่ออม อย่าน้ำเน่าหน่อยเลยนะ กัดก้อนเกลือกิน มันมีแต่ในละคร ชีวิตจริงอ่ะ มันไม่มีหรอก
แล้วถ้าพี่เป็นแฟนกับคนจนล่ะ
หยุดนะแกไม่มีสิทธิ์มีแฟนเป็นคนจนเพราะตระกูลเราต้องสูบคนรวยไม่ใช่ให้คนจนมาสูบ
เอ๊ะ ถ้าพี่ออมเขามีแฟนเป็นคนจนเหรอคะ แล้วคุณแม่จะทำยังไง
ถ้าพี่สาวแกมีแฟนเป็นคนจนจริงๆแม่จะจับไอ้คนนั้น ตอน
มีผู้ชายค่ะคุณแม่
ดึงมันขึ้นมา
ค่ะ มานี่ ลุก
นี่แกเป็นใครบอกนะ
เขาเป็นแฟนหนูค่ะคุณแม่
ไฟต่ำแกกำลังจะทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลเราเสื่อมเสีย โดยการที่ไปคว้าคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นแฟน
ทำไมล่ะครับ แค่ผมใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ก็ตัดสินว่าผมไม่มีหัวนอนปลายเท้า คุณพ่อผมท่านก็ทำธุรกิจ จะเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าได้ยังไง
หน้อย พูดจายกเมฆฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหนังหน้าพ่อของแกมันเป็นใคร
ฉันเอง ผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนี้ เขาคือลูกชายของฉันเอง
ท่านประเสริฐ ลูกชายของท่านประเสริฐ
คุณแม่ นี่เหรอคะ เจ้าของโรงแรม
ตัวเอง นี่คุณพ่อตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรมเหรอ
ใช่ คุณพ่อครับ นี่ออม แฟนผมครับ
คุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ท่านประเสริฐคะดิฉันมีเรื่องจะรบกวนนิดนึงค่ะ อย่าหาว่าดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ ต้องทำยังไงเหรอคะ ลูกสาวดิฉันจะได้คบกับลูกชายท่าน คือว่าหนุ่มสาวเขารักกันนะคะ
คุณแม่
หยุดเลย แกน่ะตัวดี แทนที่จะดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง เถอะเถอะเถอะ ท่านคะ
ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่คุณเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดที่มี ไม่ดูถูกคนจน ไม่มองคนที่เสื้อผ้าหน้าผมหรืออาชีพ ทำได้หรือเปล่า
ได้ค่ะท่าน ดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดที่มีเลยค่ะแล้วพี่เนาะ
ค่ะคุณแม่
ดีครับ สังคมเราจะได้น่าอยู่
ค่ะท่าน
ชอบโกหก
ไม่โกหกก็ได้
สัญญา
สัญญา
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 